ใช่ผมชอบเพลงนี้มากเลย
ชอบเพลงเดียวกันนะเพลงนี้บอกชื่อเพลงไปเลย
อ๋อเหรอ
รึเปล่าอ่ะนะแต่ว่าเอ๊ะตอนแรกไม่คิดว่า
อ๋อ
Stamp จะเป็นแบบฟังเพลงสไตล์ประมาณนี้
แบบชิวๆใช่ไหม่
ใช
ก็ <clears throat> จริงก็วงอาร์มแชร์เป็นวงที่เท่มากตอนที่ผมเด็กๆตอนนี้ก็ยังเท่อยู่นะครับ
อืม
แต่ตอนนั้นรู้สึก ผมพูดอะไรมันดูล่องไปหมดเลย <laughs> ก็จริงๆวงที่แบบรู้สึกว่าตอนนั้นเด็กมหาลัยต้องฟังอาร์มแชร์แล้วก็
ใช่
วงนี้แบบผู้นำทางด้านแฟชั่นความคิดอะไรต่างๆก็รู้สึกเพลงนี้ลงตัวมากแล้วก็เนื้อเพลงจำได้ว่าแต่งโดยพี่ซูเปอร์เบเกอร์
พี่กอล์ฟ
พี่กอล์ฟซูเปอร์เบเกอร์แล้วก็โอ้โห การที่เราใช้เมโลดี้เตอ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 แล้วใช้คำว่ารึเปล่าเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบเท่มากเลยอ่ะ
อืม
แบบเป็นคำแบบเป็นวลีที่ จะครึ่งครึ่งประโยคก็ไม่ใช่หรืออะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าชอบเพลงนี้
ครับ
แล้วก็ อาร์มแชร์ชุดสองเป็นชุดที่ผม ชอบมากร้องได้ทุกเพลง ก็ขอเล่นเพลงนี้แล้วกันเพราะว่าเป็นเพลงที่ทุกคนน่าจะร้องกันได้เหมือนกันครับ
ค่ะ
ครับ
กับเพลงรึเปล่าจากวงอาร์มแชร์ครับ โอเค
One two
1 2 3ไม่แน่ใจ กับท่าที แต่รู้ว่ามีความหมาย ได้พบกัน อยู่ทุกวัน แต่ฉันไม่เคยมั่นใจ จะให้ทำอย่างไร ก็ไม่รู้ยังเฝ้ามองเธออยู่ ทุกคืนวันดูเหมือนมีอะไรอยู่ใน ดวงตาคู่นั้นบอกฉันให้รู้อยู่ทุกวันว่าเธอมีใจเหมือนกัน รึเปล่าเธอคิดอยู่รึเปล่าไม่อยากจะคาดเดาเราอาจจะคิดไปเอง รึเปล่าเธอคิดอยู่รึเปล่ารู้สึกบ้างรึเปล่าเพราะว่าฉันรักแต่เธอรู้สึกรึเปล่า จะให้ทำอย่างไร ก็ไม่รู้ยังเฝ้ามองเธออยู่ ทุกคืนวันดูเหมือนมีอะไรอยู่ใน ดวงตาคู่นั้นบอกฉันให้รู้อยู่ทุกวันว่าเธอมีใจเหมือนกัน หรือเปล่าเธอคิดอยู่หรือเปล่าไม่อยากจะคาดเดาเราอาจจะคิดไปเอง หรือเปล่าเธอคิดอยู่หรือเปล่ารู้สึกบ้างหรือเปล่าเพราะว่าฉันรักแต่เธอรู้สึกหรือเปล่า เธอคิดอยู่หรือเปล่า เธอคิดอยู่หรือเปล่า ไม่อยากจะคาดเดา สายลมเจ้าเอ๋ย จงพัดพาความในใจของฉัน ไปสู่ใครบางคนที่อยู่ไกลแสนไกล เนิ่นนานแสนนาน นานเพียงใด หรือเปล่าเธอคิดอยู่หรือเปล่าไม่อยากจะคาดเดาเราอาจจะคิดไปเอง หรือเปล่าเธอคิดอยู่หรือเปล่ารู้สึกบ้างหรือเปล่าเพราะว่าฉันรักแต่เธอรู้สึกหรือเปล่า อ๋อ เธอคิดอยู่หรือเปล่า ไม่อยากจะคาดเดา หรือเปล่าเธอคิดอยู่หรือเปล่า นะ หรือเปล่าเธอคิดอยู่หรือเปล่าไม่อยากจะคาดเดาเพราะว่าฉันรักแต่เธอรู้สึกหรือเปล่า
หรือเปล่าเวอร์ชันของ Stamp นะคะแต่พูดถึงวง Atime เองเนี่ยหนูชอบเพลงของเขาเหมือนกันนะ